สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้เด้อในเนื้อวากิวพุ่นเด้มาก็สิมาอ่อมใส่ผักสู่กินทนแล้ว มาเบิ่งวัตถุดิบเฮาบาดนี้ นี่แหละครับตะไคร้กับพริกตำนะครับ ตำเข้ากันไว้บ่อยากทายทำตอนตำสันดอก ที่ขาดบ่ได้นี่คือปลาแดกครับ นี่แหละครับยอดพริกที่เฮาเตรียมไว้มันเข้ากันขนาดเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ วัตถุดิบมีซ้ำนี่แหละครับ เบิ่งเอาไว้ ครับผม มานี่เนื้อเฮาก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ไปข้างเตา เตากำลังฮ้อนนะครับ มาใส่บักพริกกับตะไคร้ลงไป เราก็ เอาก็สิคนคนคนก่อนนะครับ ให้มันความหอมของตะไคร้กับบักพริกออกมา แล้วมาเนื้อที่เฮาซอยไว้ใส่มันลงไป เนื้อติดมันวากิวพุ่นเด้อพี่น้อง เอาละครับบัดนี้ เอาก็คนคนไปเรื่อยๆนะครับ คนจนให้เนื้อมันสุกพุ่นละจักหน่อยเฮ้ยสุกหลายนะครับ มันสิเหนียว <laughs> ครับผม มา วัตถุดิบต่อไปที่เราจะใส่ลงไปก็คือปลาแดกนี่แหละครับ หรือปลาร้านี่ละใส่มันลงไป ความหอมของปลาแดกบ่อยากพากพี่น้องอืมคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไป คนไปคนไปคนมาคนไปคนมาอยู่นี่แล้ว จะได้กินบ่น้อบาดนี้ คนดูหลาย <laughs> เอาเริ่มสิสุกแล้วนะครับบาดนี้ นี่ อันตอนต่อไปเฮาก็เตรียมน้ำเด้อครับ มาน้ำมา นี่น้ำมาแล้วก็เทมันลงไป ความมันก็ต้องมีน้ำจักหน่อยนะครับพอได้สด เฮ้ยนี่แหละครับครับเอาก็ต้องเตรียมใส่เบิดเลยนะครับเด้อมี ส่วน ผงชูรสแน่น้ำปลาแน่ปรุงน้ำให้รสชาติที่มันแซ่บๆนั่นแหละถือปากเข้าเห็นว่าน้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับเดือดได้ที่แล้วอืมมันเดี๋ยวมึงดูอุ้ยคักคักคัก มา คักขนาดบานนี่คนจักหน่อยเราก็เตรียมผักเข้ามาตัวบานนี่ยอดพริกนี่คือที่เด็ดเลยครับยอดพริก ยอดบักพริกเทมันลงไป เทมันลงไป เทมันลงไป เอ้ยคักคักเดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับมันรอให้ผักยุบเอาก็กินได้แล้วนี่แหละครับ อ่อมเนื้อวากิวใส่ยอดบักพริกปื้ยเป็นไงพี่น้องอย่าลืมไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อสูตรกะ มีซ้ำนี่ละผมบอกเลยที่สองแซ่บขนาด